สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Air Mitsubishi Heavy Duty รุ่น Yuki Series รหัสสินค้า YYS ครับ Air Mitsubishi Heavy Duty นะครับมีด้วยกันทั้งหมด 5 รุ่นด้วยกัน ได้แก่ คาเซ โฮชิ ฮารุ ยูกิ และฟูยุครับ ซึ่งแต่ละรุ่นเนี่ยก็มีชื่อมาจากฤดูกาลต่างๆของประเทศญี่ปุ่นครับ และวันนี้นะฮะเราอยู่กับเจ้าตัวรุ่น Yuki Series นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็น Real Inverter หรือว่าเป็นการใช้เทคโนโลยี Inverter แท้ทั้งระบบเลยครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับต้องบอกว่ามีจุดเด่นหลายอย่างมากๆเลย แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากนะครับ ก็คือเป็นเทคโนโลยี Wireless Control System นะครับ เป็นการควบคุมเครื่องปรับอากาศด้วย Smartphone ครับ นอกจากนี้นะครับยังสามารถสั่งการฟังก์ชันอื่นๆนะครับ อย่างเช่น การปรับระดับพัดลม การสวิงขึ้นลงซ้ายขวาผ่านแอปพลิเคชัน Smart M Air นะครับ ยังสามารถดูค่าไฟในแอปพลิเคชันนี้ได้ด้วยครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีระบบการกระจายอากาศนะครับ ระบบแรกเนี่ยก็คือ High Power ครับ เป็นการทำงานแบบพลังสูง High Power นะครับทำให้เครื่องปรับอากาศเนี่ยสามารถทำงานอย่างต่อเนื่องในโหมดพลังสูงทำให้ห้องเย็นเร็วขึ้นภายในเวลา 15 นาทีครับ และระบบที่ 2 นะครับ Jet Flow การออกแบบช่องลมที่ใช้เทคโนโลยีเดียวกันกับใบพัดในเครื่องยนต์เจ็ตนะครับทำให้สามารถส่งลมได้ไกลถึง 17 เมตรเลย และระบบที่ 3 นะครับ 3D Auto นะครับ เป็นโปรแกรมควบคุมการกระจายลมให้ทั่วทุกมุมห้อง ด้วยการกดเพียงปุ่มเดียวนะครับ เพื่อบังคับการทำงานของมอเตอร์ และเจ้าตัว Yuki Series นี้นะครับ ยังมีแผ่นฟอกอากาศมาให้ถึง 2 ชนิดด้วยกัน ชนิดแรกเนี่ยก็คือ Nano Air Filter ครับ ฟอกอากาศให้บริสุทธิ์ด้วยแผ่นฟอกอากาศที่มีคุณสมบัติกรองฝุ่นอนุภาคขนาดเล็ก PM 2.5 และมอบอากาศที่สะอาดที่สุดครับ ชนิดที่ 2 นะครับ Anti Allergy and Activated Carbon Filter นะครับ ผสาน 2 พลังทำให้อากาศสะอาดและบริสุทธิ์ด้วยแผ่นฟอกอากาศ ที่มีคุณสมบัติกำจัดสารก่อภูมิแพ้ ตลอดจนดูดซับก๊าซอันตรายและฝุ่นละอองในอากาศครับ และในส่วนของการฟอกอากาศนะครับ เรายังมีฟังก์ชัน Self Clean Operation นะครับ เป็นฟังก์ชันการไล่ความชื้นบริเวณคอยล์เย็นนะครับ ยับยั้งการเติบโตของเชื้อราและกลิ่นอับครับ รวมถึงยังมีฟังก์ชัน 24 hours ion สร้างประจุลบได้ 24 ชั่วโมง ทำให้อากาศมีความสดชื่นเหมือนอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ และในเรื่องของความทนทานนะครับ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงเลย เพราะว่า Yuki Series นะครับใช้คอยล์ทองแดงแท้ 100% ทั้งคอยล์เย็นและคอยล์ร้อนนะครับ และที่แผงระบายความร้อนนะครับ ยังเคลือบสาร Anti Corrosion หรือว่าที่เรียกว่า Blue Fin นะครับ ที่จะช่วยให้ป้องกันการกัดกร่อนทุกสภาพอากาศ ป้องกันการเกิดคราบ ป้องกันการเกิดหยดน้ำเกาะ แล้วก็ป้องกันการเกิดสนิมด้วยครับ และในส่วนของการสั่งใช้งานฟังก์ชันต่างๆในรีโมทนะครับก็ไม่ยากเลยเดี๋ยวมาดูกันตามนี้นะครับอย่างแรกพอเราได้รีโมทมาแล้วนะครับเปิดฝาข้างล่างออก นี่นะครับหลังจากนั้นนะครับอย่าลืมเปิด แอร์นะครับเปิดแอร์ปุ่มสีเขียวนี้นะครับก็กด on ได้เลยนะครับ และฟังก์ชันแรกนะครับถ้าเราอยากจะใช้เป็น High Power นะครับซึ่งจะทำให้ห้องเนี่ยเย็นเร็วได้ภายในเวลาประมาณ 15 นาทีนะครับก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยนี่ปุ่ม High ข้างบนนี้นะครับก็จะขึ้นเป็นลูกศรคนเบ่งกล้ามข้างบนนี้ขึ้นมานะครับ และฟังก์ชันที่2นะครับถ้าอยากจะใช้เป็น 3D Auto นะครับก็สามารถกดได้ตรงนี้เลย นี่ 3D Auto นะครับก็จะช่วยให้ห้องเนี่ยสามารถเย็นได้ทั่วถึงทุกมุมห้องนะครับ และฟังก์ชันที่3นะครับฟังก์ชัน Self Clean Operation นะครับจะปุ่มในการกดเนี่ยอาจจะแตกต่างจากปุ่มอื่นนิดหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าดูไปก็ดูตามนี้ก็ไม่ยากสักเท่าไหร่ครับอย่างแรกนะครับหาของที่ แหลมๆสักนิดนึงนะครับกดไปที่ปุ่มเมนูตรงนี้นะครับ ของเมนูมันก็จะขึ้นเป็นตัวอักษรกระพริบกระพริบโหมดมานะครับเราก็กดเปลี่ยนไปเรื่อยๆปึ๊บ นี่จนขึ้นเป็นตัว CL หรือว่า Self Clean นะครับเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเราต้องการจะเปิดใช้งาน Self Clean Self Clean คืออะไร Self Clean คือการไล่ความชื้นบริเวณคอยล์เย็นนะครับเพื่อที่จะ ป้องกันแล้วก็ยับยั้งการเติบโตของเชื้อโรคแล้วก็กลิ่นอับนะครับถ้าเราจะเปิดใช้งานเนี่ยง่ายมากพอเราขึ้นเป็นโหมด Self Clean ปุ๊บเราก็กดปุ่ม temp ขึ้นครับนี่ปุ่ม temp ขึ้นตรงนี้ปุ๊บนี่ก็จะขึ้นเป็นรูปของวิงวิงขึ้นมานะครับเสร็จแล้ว เนี่ยก็ถือว่าเราเปิดใช้งานแล้วนะครับสิ่งที่สำคัญมากๆคือโหมด Self Clean Operation นะครับจะสั่งการด้วยปุ่ม On Off นะครับ นี่พอเราขึ้นเป็น ตัวอักษรแบบนี้เรียบร้อยปุ๊บแล้วก็กด on off อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้ว Self Clean เนี่ยนะครับมันจะเปิดการใช้งานก็ต่อเมื่อเราปิดแอร์นะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมปิดแอร์ด้วยนะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วเราก็กดปุ่ม off ปุ๊บปิดแอร์ นี่ แล้วก็ปิด เท่านี้ครับ ต่อมาในส่วนของเรื่องความเหมาะสมของ BTU กับขนาดตัวห้องนะครับถ้าเป็นตัว 9,000 BTU นะครับก็จะเหมาะกับห้องขนาด 9-12 ตารางเมตรนะครับ 12,000 BTU นะครับจะเหมาะกับห้องขนาด 12-16 ตารางเมตร 15,000 BTU นะครับจะเหมาะสำหรับห้องขนาด 15-20 ตารางเมตร 18,000 BTU นะครับจะเหมาะสำหรับห้องขนาด 16-24 ตารางเมตรและตัวสุดท้ายนะครับตัวข้างล่างก็คือตัวที่ใหญ่ที่สุดนะครับ 24,000 BTU นะครับจะเหมาะกับห้องขนาด 24-32 ตารางเมตรครับก็จะเหมาะกับห้องที่ค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะฮะก็ แต่ละท่านก็สามารถเลือกได้เลยว่าเรารู้สึกว่าตัวไหนที่น่าจะเหมาะกับห้องของเราครับ Air Mitsubishi Heavy Duty Yuki Series นะครับทุกชิ้นส่วนเนี่ยต้องบอกว่าเราผลิตที่ประเทศไทยนะฮะว้าวมากนะครับโดยเรานะครับร่วมมือกับโรงงานมาโก้ผลิตเองทุกชิ้นส่วนตามมาตรฐานของญี่ปุ่นครับซึ่งนอกจากโรงงานมาโก้นะครับจะผลิต Air Mitsubishi Heavy Duty และจัดจำหน่ายในประเทศไทยแล้วมาโก้นะครับยังเป็นฐานการผลิตเครื่องปรับอากาศ Mitsubishi Heavy Industry ที่ส่งออกอีก 65 ประเทศทั่วโลกอีกด้วย พบกับ Air Mitsubishi Heavy Duty ได้ที่จุดขายทั่วประเทศนะครับสำหรับรหัส SRK สีฟ้าเข้มนะครับสามารถซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยรวมถึงช่องทางออนไลน์นะครับและสำหรับรหัส DXK นะครับสีฟ้าอ่อนสามารถซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยและที่สำคัญนะครับ Air Mitsubishi Heavy Duty Yuki Series รวมถึง Air Mitsubishi Heavy Duty ทุกรุ่นทุกขนาดไม่ว่าจะซื้อจากที่ไหนเรารับประกัน 5 ปีทุกชิ้นส่วน Mitsubishi Heavy Duty เย็นเร็วทนทานประหยัดไฟมีปัญหาอะไรโทรมา 1516 นะครับ